สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ แฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ เรามาเจอคนโชคดีนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้ทอง ใช่ไหม เมื่อวานนี้ก็ได้ทอง วันนี้ก็ถูกหวยอีกเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตภูมิ โอเคไหม
มันฟลุก
ช่วงนี้ มันฟุก <laughs> ช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นไหม
โอเคขึ้นอยู่ครับ
แต่ว่าพ่อว่าขาดอย่างหนึ่ง
ขาดอะไร
ขาดความรัก
<laughs> ไม่เอา
<laughs> ความรักก็ไม่เอา ไม่ขาดใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาเหรอ เออ เอา โศกๆ มันๆ เฮงๆ ปังๆ <laughs> ป๊าด เหลื่อม เหลื่อมหมดเลยเนาะ อัน ตั้งแต่ <laughs> นิ้วต้องใส่มันครบ 5 นิ้วนะลูก
<laughs> แม่ติ๋ม
เออ <laughs> อยู่ไกลแม่ติ๋มเลยเป็นไป เอา พักผ่อน พักผ่อน หมานๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆ นะครับ ช่วงเย็นๆ นะครับ วันนี้เรามาดูกับข้าวเย็นนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ผัดผักใส่หมูนะครับวันนี้ เราไม่เน้นถ่ายนะครับ เราไม่เน้นถ่ายหม่องใดหม่องหนึ่งนะครับ เราจะถ่ายทุกที่ที่พี่น้องอยากเห็นนะครับ ถ่ายให้พี่น้องเห็นทุกซอกทุกมุม บรรยากาศเข้าตามซอกตามซอย บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อุ้ย พี่ไก่สวัสดีครับ พ่อวางก็ขึ้นละ อุ้ย ดูเต็นท์ก้อยชลินี ยายเวอร์ก็นอน ปุ๊กลุกก็นอนนะครับ ช่วงนี้นะครับ อู้ กางเกงใครเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีวี แม่ อสม. ก็นอนนะครับช่วงนี้ นอนพักผ่อน เราจะไปดูว่าสาดเสื่อเป็นยังไงมั่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับ อา พู้น แม่นุ้ยพักผ่อนแหน่เด้อแม่นุ้ยเอ้ย แม่นุ้ยเอ้ย ถืกเลขก็พักแหน่เด้อแม่นุ้ยเอ้ย เอาข้อยก็บอกอยู่หมู่เจ้าคือบ่ซื้อ
ตัวไหนล่ะ
7172น่ะ
บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นไหม
นั่นบ่ได้เบิ่งคลิปบ่มีดวง ถ้าเจ้าเบิ่งคลิปข้อยจะมีดวงตลอด เจ้าพลาดแล้ว
เขาจะสิเบิ่งอันใดดีมันหลายโพด
เออ มันหลายโพดแสดงว่าเจ้าบ่ทันมีดวง ดวงบ่ทันฮอดหมู่เจ้าคือมาแต่เว็นแท้
โอ้ยหมู่บ้านบ่ค่อยอยู่ไกลเนาะ
อยู่ไส
คนอยู่ย่างตลาดพุ่น
โอ้บ่ไกลดอก
อันนี้สิกลับไปบ้านอยู่บ่คะนี่
ไกล อ๋อหวัดดีเป็นแม่น้อมจิ๋มจ้า
มื้อนั้นไปเล่นบ้านเสียวได้ไปบ่
ข่อยอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
นี่พอดีได้โอกาสเลยว่าไปเบิ่งกันละมันแมนเขาเจ้าซาดีได้ซาดีมันแมนอีหลี
โอ้ได้โอกาส เขาซาว่าจั่งใด
ซาว่าน้องอุ๋งอิงนี่มันคนคือจังเบิ่งหลายมันแมนบ
เออ มันเป็นจั่ง่ใดเนาะ
อันมันเต็มหน้าเวทีมันสิแมนอีหลีบ่อยากมาเบิ่งของจริง
เออ นี่แหละเขาบอกว่าสิบปากว่าบ่เท่าตาเห็น
แมน
บ่แม่นเอาภาพอื่นมาใส่ติว่าติ
เออสิมาเบิ่งให้มัน
เออ มาเบิ่งให้มันเห็นด้วยตาตัวเองโลด โอ้ย ปวดแอว
เอาหมูข่อยไปหมูข่อยก็สิไปอยู่ในคลิปเลยบาดนี่
ก็อยู่ในนี่แหล้ว
เอ้
ทั่วโลกละจ้า
ยตายละบาด
ทั่วโลกล่ะจ้ะ
สิเป็นนางเอกหมอลำละบาดนี่
เออ
อืม
ก็ทั่วโลกล่ะจ้ะ
อืม
เนาะ ใครอยู่บ่อั่น
บ่อันมาฮ้อนเนาะ
บ่มีฝนบ่มีหยังเนาะ มื้อวานนี่ส่ำนี้ตกเดะนี่
มาเบิ่งว่าน้องสิคือแม่น้อยบ่ซั่นนี่
อยู่เราเล่นอยู่ไสวาน
บ้านแบบกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
เออ
เมื่อคืนอยู่กุชินารายณ์เลยว่าไปว่ามันไกล
เออ กุฉินารายณ์ ส่ำนี้ฝนตกมื้อวานนี่
พอดีก็เลยเบิ่งในคลิปว่าเออมาเล่นร่องค่ำเออมันไกลบ้านก็เลยมาพากันมา
อ๋อ จวดจ๊าด เออ ก็หลองคำไกล ไกล ไกลกับ
กุชินารายณ์เออกุชินารายณ์มันไกลมันขึ้นไป
ยางตลาดเนาะ แม่น มื้อคืนนี่ก็แคบแหน่
ตัวจริงเจ้าคือรอแท้
เขาว่าจั่งซั้นล่ะ
ขอยก็วางซะละเอ้ยเนาะอี
อือ มื้อแลงจั่งถ่าย
ไม่ได้
อืม
ขอแต่งหน้าก่อน
ถ้าแต่งหน้าข้อยบ่เป็นตาเบิ่งเดะ
แหม
ข้อยเฒ่า
รอคือเก่าข่อยเบิ่งคลิปเจ้าตลอดเจ้าบ่ต้องมาตัวก็ดอก
อืม นั่น เจ้าคือบ่เบิ่งมื้อไอ้เลขออก เจ้าคือบ่ซื้อนำข้อย เมื่อคืนนี้ข้อยประกาศโป้งๆเลขสิออก172แล้วว่ะ
ข่อยก็ไม่ว่าข่อยบ่รู้
มันหลายโพดจังสิเบิ่งคลิปอันใดแน่
เนาะอืมเอ้า
อืม
คลิปใดเด้งมาก็เบิ่งคลิปนั้นล่ะ
เออ
แม่นเด้งโอยว่ามันจักว่าจังคลิป
อืม อืม
ไปเลยร้อยคลิป
50-60ช่องพู้นเนาะ จัก
เอา
เดี๋ยวนี้
ช่องใด
ว่าแต่ว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วมีการเพชรบ้านแพงเพชรบ้านแพงเพชร
สิย่าง มื้อแลงก็นั่งอยู่นี่
เออ
บ้านแพงพะนะ
ไฟส่องตาก็เหลียวบ่เห็น
โอ้ยแม่เต็มเพิ่นละหุ่นดีเนาะ
ว้าย ยังแต่เลาสิล้มแหล้ว
<laughs>
หุ่นเลาดีหลาย ไข้ตั่วนั้นกำลังไคแหน่
ว่าแม่นผู้น้อยก็น้องอยู่ติ
สูสีกันชุดใส่ได้นำกันหมด อืม โอ้ยพี่น้องมาปูสาดแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องย่างตลาดก็มาแล้วมาแล้ว
จริงๆเขาเจ้าก็มา
คนละอันอยากหิวข้าวแล้วล่ะ เอาม่วนๆเด้อแม่มื้อแลงเด้อ
จ้า
เอา
จ้ายังว่าโอ๊ยดึก
พากัน พากันกินข้าวกินน้ำเนี่ยล่ะ
เดินเที่ยงคืนกับบ่นอนยังว่าโกดเบิ่งดูหั่นล่ะ
ฮะ
ตีสามหูเวียงว่ายังมาโกนมาอีก
หาซื้อ บ่ทันเคยเบิ่งจักเทื่อแม่นบ่อุ๋งอิ๋งนี่ครั้งแรกแม่นบ่นี่
ครั้งแรกในชีวิตแต่เบิ่งในคลิปอยู่ทางแต่ว่าได้เห็นสด
เอาเบิ่งพ้อของแท้แล้วมื้อแลง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเร็วจ๊ะเอ๋ <laughs> เออเอา
แต่เพิ่นบ่เคยดังบ่แม่น
ครับ โอ้ FC ข่อยมาแล้ว สวัสดีค่ะ
FC สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
สวัสดีจ้าก่อนแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
จ้า
เออ เก่งเก่งเก่ง
แฟนคลับ
อืม
สาวน้อยนะครับเนาะ เฮ้ย
อ่ะสาดเริ่มเต็มหน้าเวทีแล้วครับพี่น้อง คืนนี้บัตรละ120นะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ